ปั้นเอาเข้ากำใหญ่ๆหลวงๆจี้เลยเจ้าเนาะจะได้มีแฮงเนาะเจ้า มีไผ่มากของเจ้าตำหน่อส้ม อืม ล้ำหนาโอดกำใหญ่ๆจี้เนอะอันนี้นะเปิ้นเอาไปเจียวน้ำมันแล้วนะเจ้าล้ำๆนี่เป็นใส่หมูสับเลยเจ้า อืม นะ ไข่ของเข้าอย่างเดียวเนี่ยเหรอ มา อันนี้เป็นน้ำพริกปลาแห้งแล้วเนาะ กินเป็นก็ เดี๋ยววันหลังพี่บุไข่ปลาตำนะเจ้าง่ายๆเจ้าน้ำพริกปลาแห้ง อืมเนาะ อุ้ยอะไรเจ้า ชื่อตัวแม่อุ้ยเจ้าติการหิมอิงขนาดเจ้า ฟักทอง อืมเนาะ นม กับข้าวอ่ะ แม่อุ้ยยังขายน่ะ อย่างละสามบาทเจ้าอืม ถูกถูก อุดหนุนอุดหนุนแม่อุ้ยนะเจ้าวันนี้นะแต่ปกติแล้วเป็นใครจะชอบทำกับข้าวกินเองมากกว่านะเจ้า อืมเนาะ อืม เนาะ มะระขี้นกเจ้ามาเฮือนมาให้ ขมกำลำมากเลย อืม ลึกกว่าห้าง แม่อุ้ยจะมากอกเลย อืมเนาะ น้ำพริกสิบบาทผักลวกรวมน่ะสิบบาท เปิดเก้าบาท ถูกขนาดเลย รู้จักกินเจ้าอยู่บ้านนอกนะ นี่เป็นแอ๋ปอ่องอนะเจ้าไม่ใช่รู้จักของแอ๋ปอ่องอ เห็นเป็นงั้นก็ เจ้า อืม เนาะ เปิดไฟบาบา สมุนไพรเจ้า ขมิ้นตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยเจ้าหอมหอมหอมสมุนไพร อืมเนาะอันนี้ของข้าวอ่ะข้าวต้มตัวหน้าแบบว่า อืมล้ำ ขมจำลำเจ้ามากเลยมาหดมาให้เจ้าหลวงมาลากที่นอกเจ้า อืมหวานเป็นลมขมเป็นยา อืม เนาะ <laughs> กินเป็นเหมือนกันเนาะกับข้าวเมืองเมืองเจ๊ ปีนะถ้าอยากแกงบอลนะเจ้าแกงมาเป็น <laughs> กับข้าวเมืองเมือง เมืองใต้เมืองว่าเคยกันย่ำจังเจ้า ยังแกง บอลแกงใบเผือกหรือว่า ตำเต้าเนี่ยขยักนะ เนี่ยประจำ ด้วยแม่ยังกินจะมากันไม่จ่าเจ้า ซ้ำเขือแจ้งนี่นะ อืม เนาะ ล้ำขนาดสุด อืม หรือว่าเขาสบายใจเจ้า ค่าของชีพถูกมาก ยิ่งถ้าอยู่บ้านนอกแต๊ๆนะ อันนี้ขนาดปูไข่อยู่ในเมืองนะ ถ้าอยู่บ้านนอกแต๊ๆนะ ปูไข่บอกเลยว่าแทบจะบ่ได้ซื้อกับข้าวเลยเจ้า อืม ของกิ๋นฮิมฮั้วต๋ามนั้นนะเจ้า มีหยังก็แลกกั๋นกิ๋น ปันกั๋นกิ๋นเจ้า บ่ได้ตี๋มูลค่าเป๋นสตางค์ อืม ลำ เหมือนปูไข่มีหน่อไม้มาเจ้า แต่บ้าน บ้านเปื้อนบ้านมีผักกาดเจ้า ก็มาแลกกั๋นได้ เดี๋ยวแบ่งกั๋นกิ๋นไปเลยเจ้า บ่ต้องแลกกั๋นเลยเจ้า <laughs> กล้วยออกนัก ตัดกิ๋นตัดขายตัดแจกแบ่งกั๋นไปเจ้า <laughs> เปิ้นมีหยังเปิ้นมาแบ่งเฮาเจ้า สบายใจ๋เจ้า อืม อืม ลำ นิ้วของเขา นิ้วเข้าปากแค่นิ้วติ๊บนิ้ว อืม เนาะ หอมหายมา อืม หอม อืม <laughs> ขมลำๆ มากเลย อืม สุดยอด อืม อืม เหนียว กิ๋นของแต๊นะ <laughs> อืม แอ๋ปอ่องออเจ้า เหมาะขนาด หอมสมุนไพรขนาดเลย มันเป๋นมักของเจ้า แอ๋ปอ่องออ ฮู้จักกั๋นก่อ แอ๋ปอ่องออ อ่องออก็คือสมองหมูนะเจ้า เจ้า เปิ้นจะมาใส่แบบสมุนไพรเจ้า ใส่พริก ใส่สมุนไพร ใส่อย่างเงี้ยเจ้า เจ้าเครื่องเจ้า เปิ้นก็ไปแอ๊บใบตองเนี่ย หอมหอมเจ้า ลำ อืม เนาะ